ผมไปไหว้เนาะที่ศาลหลักเมืองอ่ะบางที่ศาลหลักเมืองก็ข้างบนก็ก็เป็นองค์พ่อพรหมสีหน้าบางอันก็จะเป็นองค์พ่อศิวะ
那那个香头เนาะ 第一是他问他他从小他被他打
ไม่มี
<coughs> ยังไงอะกง
那个
ถ้ากวางพ่อถือว่าผิดหมดเลย
为什么我要买去拜，连他的
เพราะอะไรอะกง
เพราะว่าพ่อถือว่าไม่มีสายนี้
头头还不不可能。
สายหลักเมืองเนี่ย
สายหลักเมืองไม่มี
什什么？
อ่าเพราะอะไรอะกง
呃，他不听那
ก็เพราะว่าของ
他小孩子的时候，
从小
แต่ละวิตอนนั้นแต่ละนิกายเขามีเส้นทางโลก
他小孩子他聪明，他聪明，但是他不是神。
อ๋อเส้นทางว่ามาเป็นพระหลักเมืองไม่มี
ยังเอาอย่างง่ายๆสมมติ
后来
为为什么要把他头砍掉？
ว่าพระหลักเมืองนะแล้วข้างบนเป็นพุทธเจ้า
哦，
อ่ามันก็อ่า
จบเลย
呃，
มันก็ไม่ใช่
มันไม่มีมันไม่ใช่
为什么他把头都砍掉？
อ๋อแต่ถ้าศาลหลักเมืองคือ
他他是
ต้องพระพรหม
สายพระพรหม
他
อ๋อ
ต้องพระพรหมเลยเฉพาะประเทศไทยหรือไปศาลหลักเมืองไปเมืองพม่า
他是乐，他他乐不不听话，
อ่าไปเมืองอ่า
不不
不不不不
อินเดียไม่มี
他从小
不听话，就是
อ๋อ
ไม่มีไม่มีมันมีแต่ของไทย
我们小孩子不听话，
แล้วถ้าหากว่าเป็นแท่งแล้วข้างบนเหมือน
谁谁
呃呃，พ่อศิวะ
กับศิวลึงอย่างเงี้ยก็ผิดหรือว่าไง
给他有经验，
ไม่ใช่ ต้องแท่งนั่นนะสิว่าดึง
就就拿拿那个头像
แต่อีต้องเป็นใบต้องเป็นบัว
อ๋อต้องให้เป็น
像来给
เออ
รูปบัวไม่ใช่
他，
จะจะไม่ไหว
ว่ารูป
给那个
ถ้าสมมติว่าเป็นรูปศิวะดึง
呃พ่อพรหม谁都ศิวะมหาเทพ
เป็นศาลหลักเมืองไม่ได้ต้องเป็นสิ
อ๋อ
来给他成功神。
ขิง
อ๋อ
เหมือนกับที่เชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่ตอนนั้นตั้งอินตะขิงอ่ะ
อินทขีนะ อ๋อ
ใช่ไหมเอียงตั้งชื่อผิดเลยอ่ะ
อืม
ต้องศิวะอีต้องตั้งอีตั้งเป็นอินเตอร์คือคือพระอินทร์อ่ะ
อืม
แล้ว刚才他说那个地母娘娘呢，
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเขายังนับถือพระอินทร์กัน
อืม
为什么我们要拜地母娘娘？
เชียงใหม่อ่ะ อีนับถือพุทธอ่ะพุทธเรานับถือพระอินทร์อ่ะ
最重要是她是
อืม
ยอมยอมรับพระอินทร์อ่ะ
当妈。